สวัสดีค่ะ เรามากินควิกๆนะคะ ยามดึกนะคะ วันนี้ยามดึกยามมืดเลยนะคะ ก็หิวนะคะ นั่งคอมเมนต์งานเกี่ยวกับอาหารนะคะ ก็เห็นทำอาหารกันอร่อยก็เลยหิวข้าว ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีหมูไม่มีอะไรนะคะ มีแต่เส้นควิกๆนะคะ ควิกๆนะคะ ควิกๆนะคะ ต้มยำอร่อยอร่อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ กินแบบนี้ง่ายๆเลยเนาะ นี่นะคะ มากินกันได้ค่ะ หิวนะคะ หิว ไม่รู้จะกินอะไรก็นี่แหละค่ะ ง่ายๆดีนะคะ ควิกๆยามดึก เราต้องเรียกว่า ควิกๆยามดึก อืม อร่อย ควิกๆ ควิกๆต้มยำนะคะ ยามดึก นี่เรามากินกันค่ะ อร่อยนะคะ ฟังหนังไปด้วยนะคะ เปิดโทรทัศน์ เปิดหนังเอาไว้นะคะ จะมีเสียงเข้านะคะ ไม่ใช่เสียงเพลงไม่เป็นไร เป็นเสียงหนัง หนังไทยนะคะ หนังไทยมากินด้วยกันนะคะ ง่ายๆ อืม อร่อยเยอะ
สุขภาพเป็นเรื่องคาดเดาไม่ได้ Health Plus และ Elite Health Plus
ควิกๆยามดึกค่ะ มากินกัน เส้นอร่อยนะคะ ยี่ห้อ กินยามดึก หิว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  ร้อนๆเลยค่ะ กินร้อนๆเลย ตั้งนี้ก็ได้ เห็นไม่ชัด มากินยามดึกกันได้เลยนะจ๊ะ ต้องใส่ผักใส่หมูนะคะ ชวนกินกัน นี่ค่ะ นุ่มมากเลยเนี่ย อร่อยใส่พริกเยอะๆ พริกป่น แดงๆนี่เป็นพริกนะคะ ขอขึ้นหน่อยนะจ๊ะ แต่ก็ไม่เห็น นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ กินใกล้ๆเลย ใกล้ๆกล้องเลย นี่นะคะ เผ็ดๆ อร่อยกินแล้ว หิวค่ะ มีพริกนะคะเผ็ดๆเลยนะคะพริกเนี่ย สดน้ำซื้อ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 ไหม อืม สุดยอดไปเลย อร่อยค่ะเผ็ดๆอร่อยอร่อยไม่ต้องมีเนื้อหมูก็กินได้และสบายสบายควิกควิกยามดึกค่ะ นี่ก็เป็นเมนูคลิปสั้นๆนะคะ ก็ไม่ยาวนะคะ ก็มากินให้ท่านผู้ชมว่าเราหิวเราก็จะกินอะไร เราหิวเราก็กินควิกๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้มีความสุขนะคะ ค่ะ มีความสุขเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายมากินกันค่ะ